ตัวสี่ตัวสี่ตัวแล้ว ยังไงเพื่อน ulti นะ ulti นะผลักเรียบร้อยครับผมจัดการมาเลยครับผม มอสโคปโดนชนไปโอ้โหผลักออกนี่ skill ulti ปันออกหนีหนีหนีพี่โอ้ไม่นะโอ้โห สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับผมเรามาเล่นแพนด้า นะฮะแพนด้าตัวนี้เลยนะ ก็ถ้าปกติเราก็จะเรียกกันแค่แพนด้าครับผมแต่มันก็มีชื่อของมันเรียกว่า AKAI นะครับผมแต่ตอนนี้เราอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น skin ของกังฟูแพนด้าเนาะเป็นชื่อโปโปอโปเออชื่อโปใช่ไหม <laughs> ชื่อโปเฉยๆครับผม อ่ะ เราช่วยฟาร์มครับผม ฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้ เร่งฟาร์มเร่งฟาร์มปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บโอเค ก็จะได้แล้วมั้งครับผม อารูยังเดือด ปึ๊บปึ๊บรีบฟาร์มไปครับผมจะรอเล่นแถวๆตรงเนี้ยครับ ไอ้นกน้ำนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นนกน้ำนะแต่ก่อนเป็นเต่าน้ำเนี่ย นี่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  เฮ้ยยังไงว่าไงลานสล็อตนี่ลานสล็อต ไม่ได้อะไม่ได้ไม่เป็นไร ได้ skill พุ่งมาแล้ว skill หนึ่งครับผม skill หนึ่งใช้ในการพุ่งทำให้ศัตรูติด mini stun หรือเป็นการแบบชะงักนิดนึงใช้ในการ cancel skill ได้นะครับผม cancel skill ศัตรูได้เวลาศัตรูมันมีแอนิเมชันแบบง้างหรืออะไรเงี้ย เรานี่พุ่งไปใส่มัน cancel ได้เลยครับ skill สองนี่จะเป็น skill ตูดกระทืบพื้นตุ้มโดนเป็น เอ โอ อี แล้วติด stack นะถ้าใครติด stack รูปแพนด้านะครับบอกไว้ก่อนนะว่าจะรับ damage แรงขึ้นนะครับ ulti ของเราก็จะเป็นโยเอ้ยไม่ใช่โยโย่ <laughs> ulti ของเรามันเป็นเบเบดนะครับเป็นแบบการหมุนติ้วๆนะฮะหมุนติ้วๆผลักศัตรูได้ถ้าติดกำแพงนี่คือติด stun รัวๆเลย นานมากโอ้โหโดน เรียบร้อยนี่อย่างนี้อย่างนี้เลยครับผมเจ็บๆอุ้ยอุ้ยได้ไหมได้เรียบร้อย บาเรา โดนไปก่อนเลยเปิด first blood เลยครับ <laughs> first kill มา โอ้หิวไงหิวจัด ลงไปช่วยล่างแล้วผมมาตรงนี้เต่าโอ้โหมีคนอยู่โหเมื่อกี้ skill ลานสล็อตครับผมหายไปเยอะพอสมควรนะ หายไปเป็นข้อเลยนะ อย่างนี้ลำบากเล่นแล้ว โย โอ้ ทีมผมโหดอยู่แล้วนะผมมากับพี่แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งนะครับ ได้อยู่ได้อยู่โอเค ulti ผมมาแล้วพร้อมลุย เราจะ เคลียร์เลนไปก่อน ในความเป็นจริงคือไม่อยากจะเคลียร์เลนนะจะปล่อยให้ creep มัน ถ้าเกิดเขาเรียกว่าไงนะ mage ไม่มาเคลียร์เลนเนี่ยผมจะต้องทำการเคลียร์ให้นะครับไม่งั้นมันชนเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่โอ้โหมัน ulti หนีเลยใช้ ulti หนีครับผม โอเค ไม่ได้วะอืมหมุนออกครับหมุนออก เวลาเราเล่นลานเซลอตใช่ไหมเราเจอลานเซลอตให้เราเอาแพนด้ามาครับผมเป็นตัวหนึ่งที่แก้ได้เนาะมีฟังโก้แพนด้าอะไรเงี้ยได้ครับผม มันจะเวลามันหมุน ulti นะลานเซลอตจะใช้ skill ยากครับผมพุ่งยาก หรือเล่นคูฟ่าก็ได้นะครับผม อันนี้แนะนำนะ ถ้าใครคิดไม่ออกว่าเออพี่จะเอาอะไรมาแก้ลานเซลอตหรือตัวพุ่งตัวโดดแฟนนงแฟนนี่อะไรเงี้ยฮายาอะไรเงี้ย ได้เลยครับ ตัวนี้เลยแพนด้า ครับไอ้คูฟ่าด้วยนี่ครับ นี่ชนตั้มเรียบร้อยแตกได้คิวด้วยไหมโคตรดี อ้าวลานลานจะพุ่งลานจะพุ่งเอาให้ได้ครับลานลานแตกไปแล้วครับผมนี่เจอไปซะ เดี๋ยวผมต้องกลับมานั่งกันเลนมายืนกันเลนตรงบริเวณนี้ก่อน ชิเจ้าชิเจ้าชิเจ้าเอายังยังยังคงซอยอยู่นะครับผม ยังคงซอยอยู่นะผมต้องใช้ skill หนึ่งในการพุ่งพุ่งแล้วเราจะนอกจากที่พูดไปว่ามันมี stun ใช่ไหมมันจะมีการเพิ่มมันจะเพิ่มโล่ให้เรานะครับเพิ่มโล่ให้เราพอสมควรเนาะก็ถือว่าอืดขึ้นดีเลยแหละ <laughs> ว่าไปตามนี้พูดแบบคร่าวๆนะแล้วเราก็มาดู gameplay กันสนุกสนุกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เข้าอย่างนี้เลยครับ เนี่ยชนใส่ครับผมถ้ามีตัวเยอะๆก็คงดีอะเนี่ยโอ้โหเสียดายครับผม เออโดน นี่รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ รอดอยู่กลางข้างล่างโดนลุมนะเนี่ย เห็นละ ชนหนึ่งทีเป็นยังไงเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงเออเออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ อืมอืมเข้าเลยเข้าเลยเรียบร้อยอารูโคตรเดือด ดีเดือดดีเดือดโดนจับแล้วดีเดือดดีเดือดอย่าแตกนะมึงอย่าแตกอย่าแตกอย่าแตก ได้ไหมวะมึงจะเข้าอีกเหรอโอ้โหเอาได้ด้วยนะ <laughs> นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะอารูเฮ้ยยังไงฟังโอ้โหฟังก็ไม่รอดครับผมพี่ฟังของผม ฟังฟัง close ต้องรออารูกลับมาตีเต่านะ โอเคพี่ผมได้ไปแล้วครับผมพี่ผมเล่นฮานาบีนะครับผมมีพี่เล่นฮานาบีน้องเล่นออโรรานะครับผม จริงๆเขาเล่นโฟเวียสแหละแต่ว่า คือโดนแย่งอ่ะ <laughs> ก็เล่นออโรราไปครับ สามพี่น้องสามหนุ่มสามมุมครับ ลุยไป ผมเล่นลมให้ นักยิงก็เล่นได้แต่ไม่ค่อยได้เล่นหรอก ข้างหน้าสามตัวเลยเหรอเพื่อนต้มตุ้มพักพักพักชนกำแพงครับผมเรียบร้อยมีชิตาแตกครับผมเล่นไม่ได้ครับผมมีชิตาแตกเล่นไม่ได้แล้ว ลุยไปกลางครับผมไปกลางแล้วก็จะพุ่งไปข้างบนอ๋อไม่นะพี่ผมโดนซะแล้วนะครับผมอาจจะไปเล่นในป้อมเอ้ยเล่นตรงบริเวณนั้นเกินไปใช่ไหม แบบเลือดน้อยสู้ไม่ได้เนี่ยนะพูดไปงั้นแหละไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้เห็นเมื่อกี้มองไม่ชัดเจน อืม กลับมากันเลนก่อน หมวกเลือดเป็น item core นะครับ เป็น item core ที่สำคัญของแพนด้าเลยนะครับ เพราะว่า item ตัวเนี้ยแพนด้าเนี่ยมันจะมี damage ที่แรงขึ้นจากการที่เลือดเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเลือดเยอะก็อย่างนั้นละเอาละครับ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม ดึงปั๊บ ดึงมาทำไม ดี นี่แช่งเลยใช้สาบหิน สาบหินไม่แช่ง <laughs> สาบหิน โอเค สาบหินนะผม ปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ก๊อตนี่เป็นตัวหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะ มัน stun นานด้วย แล้วก็ stun ไกล <laughs> stun อยู่ไกลเลย โยนเป็นลูกบอลดึงๆเลย โอเค ได้ buff มาแล้วครับ มิชิตาครับผมอยู่บริเวณนี้ครับ อาจจะรอดึง โอเค คือฝ่ายตรงข้ามมีตัวดึงถึงสองตัว มีทั้งมิชิตาแล้วก็มี ฟังโก้นะครับ ก็จะเล่นยากนิดหน่อย เดินเดินเช็ค เดินเช็ค โอเคนี่มีสองตัวครับผม เอื้อ เอื้อไอ้เพื่อน เออ สามตัว สี่ตัว สี่ตัวแล้ว ยังไงเพื่อน ulti นะ ulti นะ ผลัก เรียบร้อยครับผม จัดการมาเลยครับผม มอสโคปโดนชนไปสองตัว ปั๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับได้ครับผม ได้มอสโคปแล้ว ยังไงตรงนี้เรียบร้อยไม่เหลือ แตกไปสามครับ จังหวะเมื่อกี้สวยมากเลยนะ โดนผลักเข้ากำแพงสองตัวด้วยกันนะครับ มอสโคปนี่เป็นตัวทำ damage ที่เราต้องควรจัดการมากๆเลย เพราะว่าเป็น late game นี่ไม่ค่อยดีตัวนี้ เป็นตัว late game ไง มีมอสโคปมีอะไรเงี้ย อาจจะมีพวกอันดัตอันเดอร์แต่ว่ามันไม่มีในแบบ มันไม่มีในเกมนี้แมตช์นี้นะฮะ ก็พยายามครับผม จัดการกดมอสโคปไว้ไม่ให้มันได้เกิดเนาะ แต่ตอนนี้พี่ผมเริ่มเกิดแล้วครับ ของเริ่มมาแล้วฮันดาบีครับผม แต่ว่าพี่ผมโดนโซโล่แน่ครับปึ๊บนี่ผลักเห็นไหมเป็นการ cancel skill ของลานเซลอสครับผมโอ้ได้ kill ด้วยโคตรโหดเลยครับ เฮ้ยฟังโก้อย่าดึงอ้าโอ้โอ้โอ้ผลักออกนี่ skill ulti ปั่นออกหนีหนีหนีพี่โอ้ไม่นะโอ้โหเรียบร้อยได้ kill เหมือนเดิมครับผม โอเคพี่ผมหนีได้แต่ว่าน้องผมตุยเย่ไปซะแล้วนะฮะ โอ้ skill โดนอยู่นะเมื่อกี้นะ skill ฮานาบีโดนนะฮะติด slow ไป ผมยังยังไม่ค่อยเล่นนะรอ ulti ก่อน รอ ulti หรือไม่รอก็ได้นะสำหรับตัวเราเป็นตัวที่เปิดเข้าปุ๊บขัดจังหวะแล้วก็ทำการกระทืบด้วย skill สองตุ้มตั้มอย่างเงี้ยผมรับ damage แรงขึ้นนะ เนี่ยผมออกตัดเลือดก่อนนะออกตัดเลือดจะเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ
Launch attack!
ป้อมไปเพื่อนเอาป้อมตีป้อมเร็ว ปึ๊บปึ๊บอ่ะพี่มาตีแล้วโอเคครับ
Team destroyed a turret.
เมื่อไหร่ได้วะ เช็คเรื่อยๆเช็คดูเงิน
Ult is not ready.
อืมอืมได้แล้วได้แล้วโอเคถือว่าคุ้ม โอ้ ระวังมินชิตานะ ระวังพวกนี้มันดึงนะ ฟังโก้ดึงนะ ผมไม่ช่วยนะ ผมบอกไว้ก่อน เออ แต่พยายามจะช่วยอยู่ มันจะตายฟรีไง มาแล้ว โอ้โห พุ่งกลับ ไม่ชอบแพนด้าไง มันไม่ชอบแพนด้า เฮ้ย โดนดึง พี่ พี่ โอ้โห โดนดึงเขา อืม โดนแล้ว พี่ผม ออกไม่ได้เลย เมื่อกี้ออกไม่ได้ นี่ นี่ยังไง ยังไง อ้า โดนดึง โอ้โห เขาป้อมป้อมตีโคตรแรง ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ มีใครไหมจ๊ะ อยู่ในป้อมเหรอครับ มันออกมาไม่ได้ครับ เพราะว่าเราเนี่ยโซนสเปซพื้นที่มันหมดแล้วนะครับ อลูตอนนี้คือเดือด เดือดดาลมาก ผมบอกเลยนะ แบบลุมอะไม่สนใจใครแล้วเข้าอย่างเดียวเลย เข้าแบบไม่เกรงใจใครด้วย มีกี่ตัวเข้าหมดอะ เออ นั่นแหละ อารูอะ อารูตอนนี้ แต่ก็เป็นข้อดีอะนะ ผมเคลียร์ก่อน เคลียร์ wave ตู้หายไปนะ อยู่กลางครับผม อยู่กลางเห็นลานสล็อต แปลว่ามันรอตั้งรับ เขาเล่นในเชิงตั้งรับอยู่นะครับ ต้องระวังด้วยนะ โอเค ได้ลานมาด้วยครับผม มอสโคบโดนแล้วครับ เข้าไปปุ๊บปั่นครับผม ชนกำแพงเลย ปุ๊บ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  มอสโคบไม่ได้เล่นครับผม โอเค เราได้ออราเคิลมาแล้วครับผม พระคุมออราเคิลนะครับ ช่วยในการเพิ่มฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูเลือด หรือเอฟเฟกต์ฟื้นฟูต่างๆ อาจจะมี skill ดูดเลือดที่แรงขึ้น skill ต่างๆที่แรงขึ้น เด้งเลือดแรงขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ บอกเลยว่าดีมากออราเคิลครับผม นี่ นี่ มีตาครับ อืม มีตาเดือดจังวะ เอ้ย เออ พอครับผม เคลียร์ wave เคลียร์ wave แล้วเราก็พยายามดันให้เลนออกไป เฮ้ย มันจะกันบ้านว่ะ เออ เรียบร้อยครับผม กันบ้าน โอ้โห เดือดดาลมาก เดือดดาลมาก โอ้โห เอาในป้อมเลยครับ ยันบ่อนะ เฮ้ย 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 ดึงพี่กู อืม ดึงพี่กูเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เหลือฟังโก้ตัวเดียวครับ ผลักออกนะ ผมจะผลักออกคราวนี้ ผลักออกไม่ให้เล่น ไม่ให้เล่น ผลักออก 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 ปุ๊บ อ่า แล้วผมก็ปล่อยให้คลิปชนบ้านแล้วก็ยิงบ้านแล้ว ยิงไป ยิงไปครับ เรียบร้อยจบอย่างง่ายครับผม คือมันเหลือตัวเดียวนะ ไม่ต้องคิดมากครับผม เปิด ulti แล้วก็ผลักมันออก ผลักมันออก มันก็พยายามจะ flicker เข้ามาเพื่อที่จะกันบ้านของตัวเองนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ได้มา สี่สิบเก้า ดาวครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ